ไปจ้าทุกคนวันนี้ป้าจะพาไปเก็บกระเทียมป่านะคะ ในป่าจ้าดูทางสิวันนี้ แดดดีดีค่ะ แต่อากาศก็ยังหนาวอยู่แหละ แต่ว่าฟ้าใสนะคะวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าแบเล้าค่ะ ป่าหรือว่ากระเทียมป่านั่นเองนะคะ มาถึงแล้วค่ะทุกคนป่ากระเทียม กระเทียมป่านะคะ แต่จะให้ดูตรงนี้ก่อนดอกฟันสิงโตกำลังสวยเลยค่ะ ลมก็แผ่วเบามาเชียวนะคะ ก็เย็นอยู่ใช้ได้อยู่นะคะ นี่ทั้งหมดนี้เนี่ยเหลืองๆเนี่ยดอกฟันสิงโตหมดเลย นี่นะคะ ตามทางเหลืองๆเนี่ยดอกฟันสิงโตหมดเลยทุกคน ดูวิวด้านหน้าป่าสิคะทุกคน ดูสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้แดดดีค่ะ ไปค่ะไปเข้าป่ากระเทียมค่ะ กระเทียมป่าทุกคนไปเก็บใบกระเทียมป่าไปทำกุ้ยช่ายกัน นี่จ้ากระเทียมป่าทุกคน แล้วก็มีผักชีล้อมเต็มเลยนี่ ผักชีล้อมก็มีนะคะ อันนี้คือผักชีล้อมทุกคน แล้วก็อันนี้ก็กระเทียมป่านะคะกำลังเป็นดอกเลย เก็บดอกไปผัดใส่ตับกินดีกว่านะคะ ใบก็เอาไปทำกุ้ยช่ายทุกคนดูทั้งหมดนั่นแหละอยู่ด้านหน้าน่ะ คือกระเทียมป่าหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปเก็บกันจ้า เดี๋ยวป้าจะพาเดินเข้ามาลึกๆก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าอยู่ริมๆกลัวมีหมานะคะ หรือว่าคนมาฉี่นะทุกคนเพราะว่าคนแถวนี้เขาก็มาทำปิ้งย่างกันเยอะนะ ก็เข้าป่ามาฉี่นี่แหละ ดูทั้งหมดเนี่ยก็มีทั้งกระเทียมป่าแล้วก็ผักชีล้อมนะคะ ปนกันไปหมดเลย เดี๋ยวจะเก็บผักชีล้อมไปด้วย ดูสิ ด้านหน้านั่นคือป่าผักชีล้อมนะทุกคน กระเทียม มุมนี้ก็ยังไม่ได้เยอะมากเท่าที่ควรเนาะ มุมเมื่อกี้เยอะกว่าจ้าเก็บกันจ้า มาเร็ว ตั้งตะกร้าไว้ตรงนั้นแหละ เอามีดมาด้วยนะ แต่เนื่องจากไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะทุกคน ป้าก็จะเก็บใช้มือนะคะ ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะ มีดอกตูมเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บดอกตูม ดอกกระเทียมไปผัด อร่อยดี ดูเสียงก่อน อืมเก็บไปผัดใส่ตับอร่อยมาก ดอกกระเทียม ดอกกระเทียมป่า ดูซะก่อนแค่มุมเดียว นี่สวยๆเลยจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเก็บใบด้วย ใบก็จะ เก็บไปทำ กุยช่าย ก็เลยจะเก็บเฉพาะแบบนี้นะคะ หักไปไม่เอาก้านหรอก เพราะว่ายังไงเราก็ไม่เอาก้านอยู่แล้ว ทำกุยช่ายนะ เฉพาะมุมเดียวเนี่ย เอ๊ะ มีน้ำ น้ำอะไรเลย น้ำค้างหรือว่า ฉี่หรือเปล่า <laughs> เสียวๆนะเนี่ยที่ปกติไม่ได้กิน ผักป่าเยอะเพราะว่า ก็กลัวเป็นฉี่หมาฉี่คนนะทุกคน ขอให้เป็นน้ำค้างแล้วกันนะ <laughs> โอ้ขออย่าให้คนเข้ามาฉี่ข้างในลึกนะเนี่ย เสียวๆเหมือนกันเนี่ย <laughs> อ่าโอเคไม่คิดมากเดี๋ยวเอาไปต้ม <laughs> คงไม่ใช่หรอกอ่าโอเคนะคะ เก็บต่อเก็บต่อนี่ ได้มาก็เอาไปแยก ใส่ เดี๋ยวจะแยกถุงอีกทีหนึ่งนะคะ มาเก็บกอนี้ดีกว่าลึกๆเนี่ย มีเจ้าตัวทากด้วยทุกคน ดีดีนะใส่ถุงมือ ดีดก่อนว่ะ <laughs> ขนลุกขนลุก นี่ ดอกกระเทียม กำลังเป็นดอกเลย สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือดอกมันนี่แหละ ดอกตูมกระเทียม ดอกกระเทียมเอาไปผัด ชอบเมนูนี้มากที่สุดเลย นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นมากหรอก กำลังพอได้นั่นแหละ ก็พอได้ อืม กำลังขึ้นเต็มเลย กำลังโผล่ขึ้นมานะคะ ได้สักมื้ออยู่หรอกวันนี้ เก็บพอได้กินมื้อหนึ่งนั่นแหละ ดูสิ พุ่มแต่ละพุ่ม สวยงามมากเลยข้างหน้าก็สวยนะ ไปข้างหน้าก็สวยนะคะ นี่พุ่มนี้พุ่มนี้ทุกคน กอนี้กอนี้ กอนี้สวย นี่มีดอกเต็มเลย ดึงเอาดึงเอาได้ยินเสียงไหม เอาใกล้ๆดิ นี่ สวยๆเลยนะจ๊ะ กอเดียวนะเนี่ย คือเยอะมาก ดอก ดูสิ กอนี้ดอกขึ้นเต็มเลยอ่ะ อืม กอนี้ก็ดอกขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวจะเลือกเก็บดอกก่อนเพราะว่าใบเก็บง่ายนะคะ อืม สวยๆเลยอ่ะ เก็บสนุกอยู่นะเนี่ย เก็บไม่สนใจคนเลย คนแถวนี้เขาก็มองก็ช่างเขา แล้วก็ผักชีล้อมก็อยากเก็บอยู่ อืม กอนี้สวยมากเลยค่ะ ดูสิดอกกำลังงามเลย อืม เสียงดังดีเชียว เคี้ยวอร่อยนะเนี่ย กำลังสวยเลยอะ ขึ้นมาเต็มเลย ก่อนที่จะ บานก่อนนะคะ ก่อนที่จะแก่ก่อนเราก็เก็บไปก่อน ปีหนึ่งมีหนเดียวเอง อืม สักก่อน สวยๆ เดี๋ยวจะเก็บใบด้วยนะคะ คราวนี้กอนี้ ป้าจะเก็บใบด้วยกอนี้ จะเด็ดเอาแบบนี้เลย จะมีใครว่าหรือเปล่าเก็บแบบนี้ เก็บแบบนี้ก็อนุรักษ์ไหมทุกคน นี่นะคะ ก็เอาไปไม่เยอะหรอกเพราะว่า จะเอาไปทำให้ ป๋าแฝดแฟนกินนะคะ เขาชอบกินกุยช่าย เคยทำให้เขากินแล้วเขาชอบมาก ก็จะเอาไปกินเพราะว่าปีหนึ่งเราก็ได้กินแค่หนเดียวเอง ใบนี้ไม่สวยไม่เอา อ่ะกอนี้พอละ แค่นี้แหละ สวยละ ไปกออื่นค่ะ ดูกอนี้ใบงามงามทุกคน อืม ใบงามเลยกอนี้ นี่กอนี้ใบงามเลยเชียว ดูตรงนี้ยิ่งดอกงามนี่ ตรงนี้ หันมาเก็บใบกอนี้ก่อนนะคะ มันก็มีรอยคนมาเก็บบ้างแล้วแหละ ฝรั่งเขาก็กิน แต่ไม่รู้ว่าเขาไปทำเมนูอะไร เมนูไทยๆอย่างเรานี่มีให้กินเยอะเลย คนไทยช่างคิด สรรหาเมนู เหลือไปเห็นพลาสติกเสียวอีกแล้ว มีคนมาทำอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ยทุกคน ป้าจะกล้ากินไหมเนี่ย ย้ายมุมแล้วทุกคน ไอ้ที่เก็บฝั่งเมื่อกี้เก็บทิ้งแล้ว ไม่เอาแล้วเสียว คิดมากแล้วเนี่ย มีคนเป็นเหมือนป้าหรือเปล่า เวลาเข้าป่าแล้วก็ เอ่อ ป่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ป่าที่ลึกไง มันอยู่ป่าตรงที่ริมธารน้ำแล้วคนเขาก็มาทำปิ้งย่างกันเยอะมากอะ แล้วก็มันก็ไม่มีห้องน้ำอะเนาะ เราก็ไม่รู้ใครเดินเข้ามาตรงนี้หรือเปล่า แต่คิดว่าตรงนี้คงไม่ คงไม่น่าจะมีใครกล้ามาทำอะไรหรอก เพราะว่า มันเป็นข้างทางตรงลานจอดรถพอดีอะ นอกจากว่าตอนเย็นๆนะเนาะ ตอนเย็นๆมืดๆเงี้ย ก็เขาอาจจะเข้ามา ถ้าเขายังไม่กลับบ้านมาฉี่อะ ไอเราก็คิดไปก่อนเนาะ เราก็ <laughs> ถ้า ถ้าเจอป่าที่เขามาฉี่ไว้เราก็ซวยเลย <laughs> แต่ตรงนี้ดอกเยอะมากเลย เดี๋ยวจะเก็บเอานะคะ ตรงนี้ มาเก็บดอกต่อ เก็บไปกลัวไป เก็บไปบ่นไป นี่ เอา เก็บไป เก็บไปจ้า เก็บไป นี่ดอกงามๆ นี่ ได้มาเยอะอยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นกุ้ยช่ายนะคะ เยอะอยู่ นี่ ได้มาถุงใหญ่อยู่ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ส่วนดอกก็ไม่เยอะค่ะ แต่ว่าก็พอกิน เพราะว่ากินอยู่คนเดียว ก็ได้มาเท่านี้นะคะทุกคน เพราะว่ากินอยู่คนเดียว นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย